คะฟรีสปินของเรามาแล้วจ้าตัว scatter นะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเจ๊ศรีสิพาปั่นเด้อจ้ะ วันนี้เราก็จะพามารู้จักกับเกมของค่ายสล็อต pg นะคะ เกมมาจองเวนะ เกมนี้คือเป็นเกมยอดฮิตของคนที่เล่นสล็อต pg กันเลยทีเดียว วันนี้เราก็จะใช้เทคนิค 5% ของเงินทุนนะคะ ในการ bet มารอดูกันว่าจะเข้าโบนัสง่ายไหมและอะไรถึงทำให้กลายเป็นเกมยอดฮิตของค่ายนี้เลยนะจ๊ะ ตัวเกมนะคะก็จะทำเป็นสัญลักษณ์ไพ่นกกระจอกนะคะ กระจายอยู่ใน 5 กงล้อนะ เหมือนฟรีสปินจะเข้าแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เข้าครบ 3 ตัวถึงจะเข้าฟรีเกมให้นะคะ ฟรีสปินของเรามาแล้วจ้า ตัว scatter นะคะ เมื่อเข้า 3 ตัวแล้วก็จะได้ 10 ฟรีสปินนะคะ เราก็มารอดูกันว่าโบนัสของเราจะแตกไปที่เท่าไหร่นะคะ
东园一点红。
อ้าววายมาแล้วค่ะ สวยๆกันเลยโอ้โห หายไปเกือบครึ่งหน้าเลยนะคะ ตัวสีทองตรงกลางนี้นะคะ เมื่อมันเข้าแล้วนะ มันก็จะกลายเป็นเปลี่ยนเป็นตัววายให้นะคะ
五条。
ในโบนัสของเราเนี่ย เมื่อเข้าฟรีสปินแล้วสามารถคูณไปได้สูงสุดที่ 10 เท่า ดังนั้นเกมนี้เมื่อเข้าฟรีสปินแล้วนะ บอกได้เลยว่าแตกหนักแน่นอนค่ะ รับประกัน อ้าวสวย อ้าวคูณ 10 มาไหม ไม่มา แต่ก็ได้ 170อยู่เด้อ ไปต่อกันค่ะ
二条。
ก็ได้อยู่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้คือ ทุนเรายังลดไปไม่ถึงครึ่งเลยนะคะ ก็เข้าฟรีสปินให้แล้ว ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ เทคนิค 5% ของยอดทุนนะคะ เพื่อนๆสามารถลองไปทำตามหรือว่าไปเล่น เกม ค่ายเว็บเดียวกันกับเจ๊สีได้เลยนะคะ อ้าว Total Win มาที่เท่าไหร่เอ่ย ทั้งหมดโบนัสไปที่ 511 บาทนะคะ ใครที่ชอบเกมนี้อยู่ หรืออยากลองเล่นตามเจ๊สีสามารถแอดไลน์มาขอได้เลยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้เลยก็ได้ เดี๋ยวเจ๊สีตามไปบอกนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
新来的是。